รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐมเป็ดพะโล้กอหัวไก่เปิดจำหน่ายทุกวันริมถนนนครปฐมราชบุรีโต๊ะจีนเชษฐโภชนานครปฐมสดสะอาดอร่อยโรงงานแก้วเจเล้งจำหน่ายแก้วและเป่าแก้วงาน handmade ทุกชนิดก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้และเป็ดพะโล้กอหัวไก่สาขาไตรตรึงกำแพงเพชร
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราจะพามาที่วีอาณาจักรหมาแดงครับ แล้ววันนี้จะมีนักแฉมาแฉให้ดูด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้จะมาแฉนะครับ
ครับเสียบัตรวันดี
สวัสดีสวัสดี
ผมแฉบ่อนมาทั่วประเทศหลายพันแห่งวันนี้จะให้แฉอะไรดี
ครับ สุนัข
เรื่องสุหมา
ใช่ใช่แต่มาบวกรวมกันก็เป็น สุหมาใช่ไหม
สุนัข บอสนี่แย่เล่นเรื่อยตลอดเลย
ไปดูข้างในดีกว่า
ฮะ
ดูข้างในดีกว่า
อ๋อจะพาเขาไปดูในวีอาณาจักรหมาแดง
ใช่ไปดูข้างในดีกว่า
ในนั้นเราจะรู้เดี๋ยวเรื่องหมาที่อาณาจักรนี้
ครับ
บอสจะพาไปใช่ไหม
เดี๋ยวพาไป
เอาละท่านผู้ชมตามมาเลยตามมาไป แล้ว
ดึงดึง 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 ดึงดึงวายอุ้ยตายตายโอ้ยใครเอา ฝักบัวมาฝังอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้โหตายฝักบัวก็เก่าใครเอามาไว้ตรงนี้ได้เนี่ยโถ่ยเปื้อนหมดเลย มา เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยตกใจใจหายหมดเลย
แกกับฉันจะตกใจกันทุกไปเลยนะเรื่องไม่ตกใจกันบ้างเลยไหมเนี่ย
ไม่ได้
เป็นใครคะ
เราคืออาลาดินออกมาจากฝักบัววิเศษ
ยักษ์อาลาดินออกมาจากฝักบัวพิเศษ
ยักษ์อาลาดิน
อุ้ยตายตายอกอีเฟิร์นจะแตก มีแต่เขาออกมาจากตะเกียงวิเศษนี่คุณออกมาจากฝักบัววิเศษเหรอคะ
ใช่แล้วนะนายจ๋า
เอาตะเกียงไปไหนแล้วคะ
ตะเกียงเอาไปจำนำแล้ว ช่วงนั้นมันมีราคา
โอ้ยแสดงว่าอดอยากสิคะ
ชุนเอาดูท้องก็รู้ว่าอดอยากหรือเปล่า
โอ้ยแสดงท้องแบบนี้ไม่อดอยากละค่ะ
อะไรเลยเจ้านาย
เหมือนท้องมารค่ะ
ว่า ในฐานะที่เราอยู่ในนี้มา 2,000 กว่าปีแล้ว
โอ้โห
เจ้านายเป็นคนที่ปลดปล่อยเราออกมาจากกรง
แสดงว่าอันมานานใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่ อันมานาน
ไม่ใช่ปลดปล่อยปล่อยให้รุดออกมา
นายอยากได้อะไรเรียกบอกได้เลยจ้า
โอ้จะให้พรกับข้า
ให้ทั้งหมด2 ข้อ
โอ้ทำไมเขาบอกสิเขาให้3นะคะ
เอาข้อหนึ่งจำนำเขาไปแล้ว
ลดเลยเชียร์
ไม่ได้คุณวีเอาไปแล้ว
แหม่ลดเป็นดอกลงจำนำเชียร์
จ้า
อ่ะ2 ข้อก็ยังดี
จ้า
งั้นขอข้อแรก
อยากได้ฟังอะไรบอกได้เลย
ฉันอยากจะได้สามีหน้าตาหล่อๆสักคนหนึ่ง
โอ้ไม่ต้องไปหาไกลหรอก
ที่ไหนล่ะคะ
เหลือเรา2 คนเลย ขอดีๆสิเรื่องเกี่ยวกับสัตว์นี่เจ้านายไม่ได้ยินเสียงอะไรบอกเราได้เลย
โอ้ โอ้ยข้าอยากจะได้ยินเสียงสัตว์ต่างๆเพราะข้าอยู่มาแบบเดียวดายไม่เคยได้ยินเสียงสัตว์อะไรสักอย่างเลย
เจ้านาย
จ๋า
เดี๋ยวแขนเสียเดี๋ยวแขนเสีย
โอ้โทษข้าโทษข้า
เสียงอะไรอีกจ๊ะนายจ๋า
อยากจะฟังเสียงสุนัขเหรอคะ
วันนี้มาถูกที่แล้วนายจ๋าไปรู้จักกับคนนี้เลย
เขารู้เรื่องสุนัข
เขารู้เรื่องสุนัข
พันธุ์อเมริกันพิทบูลนี่นะ
ทุกพันเขารู้หมดเลย
โอ้ยงั้นพา ดิฉันไปดูหน่อยนะคะ
ได้เลยเจ้านายจ๋า
ครับตอนนี้เราก็มานั่งอยู่อาณาจักรหมาแดงกับคุณวีแล้วครับครับสวัสดีครับคุณวีครับ
ครับสวัสดีครับ วีอาณาจักรหมาแดงเคยได้ยินมานานมากเลยเอ๊ะอาณาจักรหมาแดงมันเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนะหรือมันเป็นขนมกรุบกรุบ
เป็นสุนัขครับ
อ๋อเป็นสุนัข
อ่าใช่ครับเป็นสุนัข
อย่างนี้อยากรู้กันแล้วแหละจะเอาอย่างนี้คุณวีกรุณาชี้ชัดเลยครับ
อ๋อเป็นอาณาจักรแสดงว่าต้องเลี้ยงเป็นอาชีพใช่ไหมครับ
ครับก็ไม่เชิงครับ
อ๋อ
แล้วเราชอบและเราก็รักในสุนัขพันธุ์นี้เราก็เลยเลี้ยงมันมา
ครับ อ๋อ มันเริ่มต้นมาจากอะไรถึงหันมาเลี้ยงสุนัขมีอะไรดลบันดาลใจให้เราเลี้ยงสุนัขครับ
เริ่มจาก หมาตัวแรกที่ผมเห็น คืออเมริกันพิทบูลตัวนั้น มันทำให้ผมประทับใจในสรีระรูปร่างความกำยำกล้ามเป็นมัดๆทำให้ผมต้องสักวันหนึ่งผมต้องเลี้ยงมันให้ได้หมาพันธุ์นี้
อ๋อ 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 อ๋อครับ
แล้วผมก็ตั้งแต่วันนั้นผมก็เริ่มเลี้ยงมันมาจนทุกวันนี้20 กว่าปี
อ๋อครับก็ติดใจไปเลย
ก็ เลี้ยงมาตลอดแล้ว
เขาเรียกว่าจุดดลใจนะตัวนั้นตัวแรกใช่ไหมฮะ
มันเท่มากครับ
ไอ้สุหมาเนี่ยนะ <laughs> สุนัข คุณวีครับ ว่าสุนัขพันธุ์พิทบูเนี่ยว่ามันดุ คุณวีมีวิธีการดูแลหรือการเลี้ยงว่ามันดุไหมครับ
ไม่ดุนะครับ
ฮะ
ถ้าอยู่กับ ที่ผมอะไม่มีความ ไม่รู้นะครับผมที่อื่นยังไงผมไม่รู้
แสดงว่ามีเทคนิควิธียังไงครับ
ก็ ผมก็จะเลี้ยงแบบ ควบคุม และเข้าใจดูแลแบบไม่ตามใจ
อืม
เราก็เลี้ยงหมาให้เป็นแบบเป็นหมาครับ
<laughs> คุณวีครับเวลาพูดหมา หันไปทางอื่นได้ไหมครับโอ้ยไม่สบายใจเลย
ครับแล้วทีนี้ว่าเราก็อยากจะรู้ว่าไอ้การที่เราเลี้ยงแบบหมาถ้าเป็นหมามันยังไงกันครับ
ก็คืออย่างนี้ครับคือผมเลี้ยงหมา ให้เป็นหมาก็คือว่าหมาก็อยู่ส่วนหมา
อ๋อครับ
อยู่ในที่ของเขาอยู่ในที่สุขสบายแต่อยู่ของเขาจะไม่ให้มา
ครับ อ๋อ อ๋อ
นอน มาอยู่ในบ้านมาใช้ชีวิตเรียนรู้พฤติกรรมของเราอะมันพวกนี้มันจะทำให้ความฉลาดรู้มากพอเขาไม่ได้ดังที่เขาเคยได้
อ๋อครับ
อ๋อ
หรืออะไรเขาจะมีการต่อต้านซึ่งแรงซึ่งหมาพันธุ์นี้มันจะเป็นอย่างนั้น มันจะมีความฉลาดเยอะแล้วมันก็จะ มีกำลังที่จะ โมโหพอไม่พอใจมันก็จะใส่
เลยดุร้ายขึ้นมา
อะไรกับเรามันก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
ครับแล้วนอกจากสุนัขนะครับแล้วมีสัตว์อะไรที่เลี้ยงอีกครับ
ก็อาชีพหลักๆเลยก็คือเลี้ยงเป็ด เป็ดไข่ครับ
อืม
เป็นอาชีพหลัก
ครับ
รองลงมาก็ อันนี้ก็คือไก่ชน เป็นของเล่นเป็น ก็เริ่มจากที่ผมเลี้ยงหมาเนี่ยครับ ผมก็จะได้มีเพื่อนที่เล่นไก่คือซื้อขายหมากัน
อ๋อ
ผมก็ซื้อไก่เขา
อืม
มันเป็นวนเวียนกัน ก็จะมี
แลกเปลี่ยน
เพื่อนที่เลี้ยงไก่ชน เพื่อนที่เล่นวัวงาม ก็คือผมจะมีสัตว์เลี้ยงเป็นวัว
ครับ
อ๋ออีกหลายแบบ
อินดูบราซิลวัวสวยงาม
โอ้โหแสดงว่าเป็นคนชอบรักสัตว์ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับ อยากจะรู้อยากจะเรียนรู้จะติดต่อคุณวีได้ช่องทางไหนครับ
อันดับแรกเลยก็ Facebook
อ๋อ
Facebook
เวียจากหมาแดง
อ๋อ
ครับ
แล้วก็
ครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทร
ครับ 081
081
943
943
8815
8815ครับ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐมเป็ดพะโล้กอหัวไก่เปิดจำหน่ายทุกวันริมถนนนครปฐมราชบุรีโต๊ะจีนเชษฐโภชนา นครปฐมสดสะอาดอร่อยโรงงานแก้วเจเล้งจำหน่ายแก้วและเป่าแก้วงาน handmade ทุกชนิดก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้และเป็ดพะโล้กอหัวไก่สาขาไตรตรึงกำแพงเพชร
อุ้ยคุณวีนี่พาผมมาที่ไหนเนี่ยโอ้ยบรรยากาศดีดีโอ้โห
ครับ พามากินอาหารพื้นบ้านรสชาติอร่อยครับ
โอ้ยร้านอะไรเนี่ย
ครัวท้องสุกครับ
โอ้โหหิวอย่างนี้ก็รีบไปสิครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับภายในร้านของครัวทองสุขนี่บรรยากาศดีดีนะครับจัดซุ้มไว้แต่ละซุ้มเพื่อไว้ต้อนรับทุกท่านที่เข้าไปทานอาหารที่นี่เขาขายบรรยากาศกับรสชาติของอาหารจริงๆครับเรื่องรสชาติอาหารนี่ขอการันตีเลยครับว่าอร่อยจริงๆเพราะว่าเครื่องปรุงต่างๆไม่ว่าจะเป็นพริกแกงทางร้านปรุงเองทำเองหมดทุกอย่างนะครับเน้นรสชาติลองแวะไปชิมได้นะครับ
ก็อยู่ตรงหมู่10ตำบลท่ายางอำเภอท่ายาง
ครับ ครับ
สายหนึ่งบ้านสายหนึ่งคลองซอยนะครับ
เพชรบุรีใช่ไหม
ใช่ครับ
อื
อยู่คลองซอยสายหนึ่ง
ม
ติดต่อได้ทาง
091
091
280
280
5541
5541ครับ
ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหอาหารหอมน่าทานเหลือเกินเดี๋ยวต้องรีบทานแล้วครับ
กินเลยกินเลย
เฮฮานานาสาระ
พี่เจ๊ ยังไม่มาอีกดูที่เนี่ยนัดมาทำไมที่นี่ไม่เข้าใจมันมีอะไรให้ดูนะฮะ
แหมนางอ้อ
อ้าว
ตายตายเองนี่ยังสปริงดีอยู่นะคะเป็นอะไร
พี่เจ๊ ถามจริงเหอะ
ถามอะไร
รถสูบซ่วมเนี่ยมันคว่ำใส่ปากเจ๊หรือเปล่าเนี่ย
ตายเสียหายหมดเลยค่ะมันบอกว่ารถสูบซ่วมไปคว่ำในปากแกนี่นางอ้อ พูดอย่างนี้เสียหายนะคะ
นี่ เดี๋ยวว่าแต่เสียหงเสียหายเลยมันไม่ได้คว่ำแค่ปากเจ๊นะ
ทำไมคะ
มันเททะลักไหลลงไปถึงไส้ติ่งเจ๊เลยจะบอกให้
โอ้ยตายตายหาว่าไส้เน่าอย่าไส้ติ่งนี่ขนาดนี้ยังว่าไส้ติ่งเน่าอีกโอ้โหหยาบคายมากนี่เธอพูดเกินไปนะนางอ้อ ฉันจะปากเหม็นในขนาดนั้นฉันไม่เชื่อฉันยาที่ฟันแปรงทุกวัน
ใช่
น้ำบ้วนปากก็บ้วนทุกวัน
แปรงทุกวัน บ้วนทุกวัน
แดกชะนีเข้าไปเหรอคะ โอ้ยเสียงสั่นเชียวนะแหมแบบนี้ผู้ชายชอบสิ นี่
เจ๊
ทำไม
นี่ถามจริงๆเหอะไม่เชื่อที่ฉันพูดพิสูจน์เองบ้างหรือเปล่า
โอ้โห พูดเกินไปคนอย่างฉันไม่มีกลิ่นขนาดนั้นฉันสะอาดค่ะ
เห็นไหมล่ะ
โอ้ ยอ๋อช่วยเจด้วยทำไมปากเจ๊เหม็นขนาดนี้อ่ะ
บอกแล้วไม่เชื่อนะ
แล้วจะทำยังไงดีเราปากเจ๊ถึงจะหายเหม็นเนี่ยทำยังไงคะต้องไปถอดไส้ออกมาซักก่อนไหมคะ
นี่ สงสัยต้องลงไฮเตอร์ด้วยเจ๊
จะบ้านะคนไม่ใช่ผ้า
นี่ฉันได้ยินมานะเจ๊นะ
ว่าไงคะ
สมัยโบราณโบราณเลยนะ
โอ้เอาลานอย่างเดียวไม่ต้องล่ำได้ไหมคะ
อ๋อมันต้องล่ำไปก่อนลาน
ค่ะ
เจ๊ฉันไปอ่านเจอในหนังสือเล่มนึงสมัยโบราณเนี่ยเขาวิจัยมาเมื่อก่อนเนี่ยเขาให้ใช้ ฉี่เนี่ยปัสสาวะเนี่ย เจ๊ทำไมไม่เอาปัสสาวะเนี่ยมาบ้วนปาก
อุ้ยหยาบคายมาก
จริงๆเขาบอกว่าเขาเอาฉี่เนี่ยมาสกัดเป็นยาสีฟัน แล้วก็เอามาสกัดเป็นน้ำยาบ้วนปาก
โอ้ยนี่หนังชะนีพูดเกินไปใครจะเอาฉี่มาทำยาที่ฟันเอามาทำน้ำยาบ้วนปากมันทุเรศมันเหม็นขนาดนี้ใครจะทำได้
จริงนะครับ สมัยก่อนแพทย์ชาวโรมันอ่ะเขาเอาปัสสาวะเอามาสกัดเป็นยาสีฟัน แล้วก็เอามาทำน้ำยาบ้วนปาก
โอ้
ใช่ค่ะ
ยหอม
เมื่อแปรงฟันแล้วก็ฟันขาว
โอ้ตายตาย
บ้วนปากปากสะอาดสดชื่น
โอ้ถึงว่าหอมสดชื่นครับ
ใช่แล้ว
โอ้ยพ่อกำนันคะเขาดมปากเลยนะ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐมเป็ดพะโล้กอหัวไก่เปิดจำหน่ายทุกวันริมถนนนครปฐมราชบุรีโต๊ะจีนเชษฐโภชนา นครปฐมสดสะอาดอร่อยโรงงานแก้วเจเล้งจำหน่ายแก้วและเป่าแก้วงาน handmade ทุกชนิดก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้และเป็ดพะโล้กอหัวไก่สาขาไตรตรึงกำแพงเพชร
สวัสดีครับผมพัชชลดานะครับ
นาโนสุภวิทย์วงเจียม
ครับผมนะฮะช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดยบริษัทช่อระดาคอฟฟี่และวันนี้สองพ่อลูกนะครับจะไปเข้าวัดทำบุญกันที่วัด
โคกระเทียม
โคกระเทียมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับปีนี้นะครับเขาจัดงานกฐินยิ่งใหญ่มากแล้วก็สวยงามด้วยคนมากันเยอะมากเลยนะครับเจ้าภาพใหญ่วันนี้ก็คือใครครับ <laughs> ขำสนุกไปงานมาแล้วเขาสนุกนะครับก็คือป้ารัตดาวงเจียมแน่ๆเขาสนุกอยู่เขาชอบนะฮะพร้อมกับตระกูลอ่อนไทยด้วยพี่น้องกันนะฮะเพราะฉะนั้นพร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมแล้วนะฮะไปที่วัด
โคกระเทียม
โคกระเทียมไปเลยครับ
สาธุ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
พิธี ให้ท่านอธิษฐานจิตให้ดีนะครับบุญบารมีสำเร็จด้วยการอธิษฐานเป็นบุญบารมี พุทธสาธุดังๆนะครับสา ธุ สา ธุ สา ธุ
อิมังพันเต
อิมังพันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะทุสสัง
กะฐินะทุสสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะโอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะทุสสัง
กะฐินะทุสสัง
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้ากฐิน
ซึ่งผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
มีไม่เป็นไรแต่รอบๆโดนน้ำท่วมอีกนั้นไม่คิดเลยว่า ศรัทธาอย่าง ล้นหลามคลื่นมหาชนจะหลั่งไหลเข้ามามาก
และนี่คืองานทอดกฐินปีนี้นะครับของวัดโคกกระเทียมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับเอาวันนี้เราสองพ่อลูกยังไง ไปก่อน
ไปก่อน
<laughs> ขอบคุณบริษัทช่อระดาคอฟฟี่อยากจะเปิดร้านกาแฟสดต้องแฟรนไชส์กาแฟสดช่อระดาคอฟฟี่นะครับสวัสดีครับ
ก้าวสู่ปีที่ 35 ของอัมพลฟู้ดขยายช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ทั้งแพลตฟอร์มออนไลน์ และธุรกิจใหม่ จำหน่ายสินค้าผ่านตู้ vending machine ภายใต้แบรนด์ G Vending จัดจำหน่ายสินค้าในเครืออัมพลฟู้ดเน้นกลุ่มวัยทำงานและนักศึกษา พร้อมผนึกพันธมิตรเพิ่มสินค้าแบรนด์ดังและกลุ่ม SME พร้อมมอบสิทธิพิเศษให้แก่กลุ่มอัมพลฟู้ดแฟมิลี่เพื่อให้เข้าถึงกิจกรรมความบันเทิงตลอดทั้งปีอีกด้วย
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นความรู้สึกที่เราอยากคืนสู่สังคม คืนสู่ประเทศชาติอันหนึ่งถ้าเราสามารถปั้น SME เหล่านี้ให้ก้าวหน้าขึ้นไปได้เนี่ยมันเป็นผลดีกับประเทศชาติ ขอบคุณนะผู้บริโภคนะครับที่ให้การสนับสนุนกับผลิตภัณฑ์ของมนฟู้ดมาตลอด จนวันนี้เราก้าวถึงปีที่ 35 แล้วเราก็เติบโตขึ้นได้อย่างมั่นคง
อัมพลฟู้ดยังคงยึดมั่นในวิสัยทัศน์ มุ่งสู่กลุ่มบริษัทนวัตกรรมอาหารชั้นนำ ครอบคลุมความหลากหลายทุกช่องทางการตลาดและกลุ่มลูกค้า ดำเนินธุรกิจด้วยแนวทางแบบมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืน SCGC อวดโฉมนวัตกรรมพลาสติกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและนวัตกรรมเคมีภัณฑ์ตอบโจทย์เมกะเทรนด์โลก ภายใต้แนวคิด Innovation That's Real ในงาน K 2022 งานจัดแสดงนวัตกรรมสินค้าพลาสติกและยางที่ใหญ่ที่สุดในโลก ณ เมืองดุสเซลดอร์ฟ ประเทศเยอรมนี ระหว่างวันที่ 19 ถึง 26 ตุลาคม 2565 พร้อมร่วมกับนอร์เนอร์ บริษัทชั้นนำด้านการวิจัยและพัฒนาพลาสติกระดับโลกประเทศนอร์เวย์ และ Alliance to End Plastic Waste องค์กรความร่วมมือระดับโลกเพื่อลดปัญหาพลาสติกใช้แล้ว จัดสัมมนาเรื่อง Circular Packaging for Real เทรนด์และโซลูชันบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คาดว่าตลอดการจัดงานจะมีผู้เข้าชมนวัตกรรม รวมถึงเป็นโอกาสที่จะพบปะคู่ค้าจากทั่วโลกกว่า 165 ประเทศ หรือไม่ต่ำกว่า 225,000 ราย
SCGC เรางานนี้ก็มีการผสมผสานของใช้เทคโนโลยีดิจิตอล VR พวก AR ทั้งหลายนะครับ ก็ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถเข้าถึง แล้วก็สามารถอธิบาย potential partner ต่างๆ ที่มาคุยกับเราเนี่ยได้ลึกซึ้งและเข้าใจกันมากขึ้นครับ